ทำไมทุก
อืม
คนต้องถามว่าระหว่างซีกับเดย์อันไหนน่ารักกว่ากัน คือมีวันหนึ่งเคยแบบกลับมาถ่ายประมาณ9 คิวใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าในแต่ละวันเราต้องพูดว่าแบบไอ้ซีมันน่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือทุกคนในกองก็จะพูดหมดว่าไอซีมันน่ารักเนาะซีมันน่ารักเนาะซีมันน่ารักเนาะคือแบบมันพูดว่าเราพูดว่าซีมันน่ารักเนาะไปจนแบบทำไม่ทั่วแล้วเราได้ถามว่าแล้วเราพูดถึงจิมมี่ว่าอะไรอ่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยแล้วพวกเราพูดถึงจิมมี่ว่าไงคือแบบก็จะเจอคำหนึ่งว่าเชี่ยหมอมันหล่อว่ะเชี่ยหมอมันหล่ออะไรอย่างงี้ วันนี้หมอมัน bad เว้ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
แต่ส่วนใหญ่หมอกจะแบนนะครับพี่ออฟ หมอกจะแบน
ใช่ไง หมอก bad ซีเป็นเด็กตัวนิ่ม
แต่ก็มี แต่มีมุมที่ อบอุ่นพอสมควรแต่ว่าเขาก็จะเขิน
เป็นอ๋อ
ไอเดย์อ่ะ ไม่ไอเดย์ก็
ไอ้จิมไม่ใช่ไอ้เดย์ ไอ้จิมเนาะไอ้จิม